psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้
กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะสำหรับเบรกนี้เนี่ยเราจะมาต่อเนื่องกับการที่เราจะโฟกัสงานใน เก้าสิบ นาทีอย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ เห็นบอกว่ามี สี่ เคล็ดลับง่ายๆที่จะมาบอกสำหรับคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรดีเพื่อให้ชิ้นงานหรือว่าผลลัพธ์ในการทำงานของเรา
อืม
เก้าสิบ นาทีเนี่ยออกมาดีที่สุด
เอ่อเรื่องแรกก็มาไม่พ้นจากเอ่อไม่พ้นเป็นนักนักนักวิจัยอีกแล้ว
ค่ะ
เป็นนักวิจัยชาวญี่ปุ่นชื่อเคซุเกะฟุกุดะ เขาบอกเรื่องนี้แล้วก็คนตะวันตกก็ยอมรับนะ เรื่องแรกที่สุดเนี่ยคุณต้องสร้าง deadline
ค่ะ
คุณต้องสร้าง deadline ก็คือวันที่กำหนดเสร็จเนี่ย
อืม
พร้อมกับตั้งรางวัลให้กับตัวเอง
อ๋อ แม้ว่าจะงานเล็กหรือใหญ่
ใช่ คือเพราะว่าอะไรเขาบอกว่าการตั้ง deadline แสดงว่าคือเราจะรู้แล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยเรามีเวลาเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สองก็คือพอพอเรารู้เสร็จปุ๊บเราทำไปได้ตรงนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่าเราจะได้อะไรณตรงนั้น
อือฮึ
นั่นคือการการที่คนเราอะไรอ่ะคนเราที่เห็นภาพรวมเนี่ยมันจะเริ่มเห็นได้ชัดว่า ทำยังไงเนี่ยที่คนเนี่ยเวลาจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องผ่านหนึ่ง สอง สาม สี่มันจะเริ่มชัดขึ้น
ค่ะ
อ่าพอเริ่มชัดขึ้นเสร็จปุ๊บ ที่เราบอกกันว่าเนี่ยพี่ปวดเกิดมาผมไม่เคย plan งานเลยผม plan งานไม่เป็น plan แล้วมันจะนิ่งตลอดก็คือ planning ไง
<laughs>
จริงๆแล้วคือคุณต้องสร้างก่อนสิว่ากำหนดเสร็จเมื่อไหร่สมมุติว่าเรา
ค่ะ
plan plan งานไว้สิบวัน
ค่ะ
อ่าสิบวันก่อนจากนี้ไปทำงานสำเร็จพวกเราสังเกตไหมถ้าเกิดว่าความคิดแรกคืออะไรเราจะบอกว่าโอ้โหเหลืออีกสิบวัน
อืม
ไม่เป็นไรคือวันเดี๋ยววันนี้เราพักผ่อนก่อนเออสะสมพลังงาน warm up
เอาไว้ก่อนก็ได้เออทำอย่างอื่นก่อน <chuckles>
คือทำอะไรให้มันแบบว่ากระชุ่มกระชวยสร้างแรงบันดาลใจอะไรหลายอย่างนะสรุปคือไปง่ายๆคือไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
พอวันที่สองมันมาโอ้โหเหลือตั้งแปดวันสบายสบายอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันนี้เหลือแปดวันด้วยซ้ำเนี่ยเหลือตั้งอาทิตย์กว่าๆก็ไม่ต้องทำอะไร
อืม ค่ะ
อันนี้คือเหลือไปสักพักเนี่ยมันจะเหลือประมาณห้าวันสี่วันสามวันพวกเราช่วงแรกก็จะทำอะไรก็จะไปทำกันวันวันวันที่เก้าอ่าโอ้โหเลยวันเดียวแล้วมันเริ่มหางจุกตูดแล้วไงตอนเนี้ยก็เริ่มคิดได้แล้วอ๋อต้องทำนี้ก่อนหนึ่งทำนี้จะไปเก้าสิบ
อืม อื ม อือ ๆ ๆ
เห็นไหมจริงๆแล้วคือเนี่ย planning
ค่ะ <chuckles>
ถ้าเกิดคุณเห็นตรงนี้ปุ๊บนะคุณคิดสมัยตอนนั้นคือคุณต้องทำเป็นเมทริกคุณต้องยืดเวลาเนี่ยออกมาเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยเลย
ค่ะ อืม
พอเป็นวันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บนะ ครั้งที่สองเนี่ยเชื่อเหอะพอมันมีโอกาสที่จะทำงานใหม่นะคุณก็จะไม่ได้เริ่มหรอกวันแรกอะแต่มันจะเริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยไปเริ่มวันที่เก้าเนี่ยมันหนักหนาสาหัสเหมือนกัน
ค่ะ อืม ๆ
มันจะเริ่มมีการความคิดเพิ่มแล้วว่าเนี่ยเฮ้ยฉันอย่างไรฉันก็ต้องเตรียมซะหน่อยนะ
ค่ะ
ว่าทำอะไรคร่าวๆ
อือฮึ
คราวนี้คือพอทำอย่างนี้สักพักอย่างที่บอกนะกระบวนการขึ้นอยู่กับว่าคุณฝึกฝนมากน้อยแค่ไหน
อืม
ทำซ้ำๆอย่างที่เฮนรี่ฟอร์ดบอกสักพักเดี๋ยวก็ชำนาญ
ค่ะ
พอชำนาญเสร็จปุ๊บ พอ พอถึงจุดที่ได้ภาพสำเร็จแล้วจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่าลืมนะให้รางวัลกับตัวเอง
อืมบางทีมันอาจจะแล้วแต่เรื่องด้วยเนาะ
ก็ ก็แล้วแต่เรื่องแต่ว่าต้องพยายามหาต้องพยายามหาอาจจะแบบว่าเนี่ยแหมวันนี้นะคือถ้าเกิดบางคนเป็นคนอ้วนใช่ไหมบอกว่าเนี่ยโอ้โหถ้าเกิดวันนี้ทำสำเร็จนะภายในสิบวันนะฉันจะไปกินสเวนเซ่นสักห้าถาดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ฉัน <chuckles> เออ กลับมาโยโย่อ้วนกว่าเดิม
ก็แล้วแต่แต่ว่าคือคือเราเราเราต้องคิดไงว่าแล้วคุณต้องพยายามหารางวัลให้กับคุณถึงแม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ต้องทำ
<chuckles> ค่ะ
ข้อที่สองคืออะไรเมื่อกี้เราพูดไปแล้วข้อที่สองก็คือการใช้ชีวิตโดยที่มีช่วงจังหวะ เก้าสิบ
อือฮึ
ยี่สิบ เก้าสิบ ยี่สิบ ก็คือคุณ เก้าสิบ โฟกัสทำงานเต็มที่อะไรก็ตามแต่บวกลบแล้วเนี่ยแต่อย่าลืมนะมันจะต้องมีช่วงพัก ยี่สิบ นาที
ค่ะ
ออกมาทำอะไรออกมาเนี่ยหมุนคอเดี๋ยวเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมหมุนไหล่
<chuckles> บริหารร่างกายเหรอ
เออแล้วก็
ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วก็ตอนนั้นคือคุณต้องการทำอะไรคุณต้องการจะเปิดใช่ไหม multitasking สามอันเลยคุณทำไปเลยเต็มที่
เออ <chuckles> นี่ก็เวอร์เกินไป
ยี่สิบนาที เอาจริงๆคือคนเรานะเวลามีอะไรให้ใช้กันแบบจริงจังนะเต็มที่นะมันจะไม่จริงจัง
ค่ะ จะไม่ใช้อืม
อ่า แต่สังเกตไหมตอนนี้เวลาทำเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์ใหม่ของคนเวลาไปกินข้าวกันถึงแม้จะนัดกันคนละบริษัท
ค่ะ อืม
พอช่วงเวลาคุยกันเจาะแจ๊เจาะแจเสร็จปุ๊บนะกินข้าวเสร็จปุ๊บช่วงที่ว่างทำอะไรยกโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกลายเป็นอย่างนี้คนทำงานออฟฟิศเป็นเหมือนกันหมด
ค่ะ
ฉะนั้นคือเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้นะคุณเก็บไว้แล้วคุณนึกถึงคุณอาจจะนึกภาพแห่งความสำเร็จก็ได้
ค่ะ
ทำไปแล้วเก้าสิบนาทีนะสิ่งที่ต้องทำนะยี่สิบนาทีหลังคือจะเล่นมันนี่ไปเล่นมาให้ครบเลยตั้งแต่ โฟร์สแควร์
พี่
ไปถึง Facebook ให้มันทะลุไป MySpace เอาแม่งให้แบบจบไปเลย
พี่อย่างนั้นมันเครียดอ่ะคือการการเล่นแบบเนี้ย
อ้าวก็
คือเขาจะเล่นแค่แวบๆอ่ะ ใครจะบ้ามาเล่นจริงจังยี่สิบนาที
ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าคนมีทั้ง Twitter Facebook อะไรนะมี Tumblr Flick
อ๋อ
Flickr อะไรของหลายๆอย่างนะมันอาจจะเล่นหมดก็ได้
อืมอืม บ้าไปแล้วอะ
ต่อมาข้อที่สามคุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อกี้ที่เราพูดไงเราบอกว่าเก้าสิบนาทีเรารู้ว่าเรา plan ว่าเราจะต้องทำอะไร
ค่ะ
เราเคย plan ไหมว่าไอ้ยี่สิบนาทีเราต้อง plan ทำอะไรบ้าง
อืม
นี่นี่คือประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ส่วนใหญ่ไม่เคยคิด
อือฮึ
เออพี่ถ้ายี่สิบนาทีนอกจากที่ว่าจะเล่นพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรได้อีกบ้างเขาบอกว่าทำได้สี่สี่ห้าอย่างเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งงีบเพราะว่าคืออาจจะล้าอ่าสองอ่าน
ค่ะ
อ่านอะไรก็ได้ก็คือแน่นอนคุณอาจจะอ่าน Twitter อ่านเพื่อนคุณมาคอมเมนต์หรือว่าคุณอาจจะอ่านไอ้สิ่งที่ว่าคุณต้องการจะอ่านเป็นความรู้เรื่องชาวบ้านประจำวัน
อือฮึ อะฮะ ค่ะ
ดาราไปตบตีกันหรือว่าอะไรที่มันเป็นความรู้ที่แบบ
สิ่งที่เขาสนใจแล้วกัน
เออไม่ค่อยประเทืองปัญญาคุณก็ใช้ได้หมดเพราะว่ามันช่วงเวลาที่มันผ่อนคลายอย่างที่สามก็คือว่าคุณอาจจะไปนอนจริงจังก็ได้ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
และอย่างที่สี่คือเขาบอกว่า meditate
อืม
ลองเจริญสติลองภาวนาลองเออเออเนี่ยไม่ได้สวดมนต์มานานแล้วสวดมนต์ซะหน่อย
ค่ะ อืม
เออถ้าเป็นบางคนนับถือศาสนาอื่นก็อาจอาจจะเอาคัมภีร์มามาดูอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัว
ค่ะ อือฮึ
เพราะช่วงนั้นคือถือว่าร่างกายเนี่ยคือ brain wave มันจะไม่สูงแล้ว
อือฮึ
ประการสุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็ต้องบอกว่า zero notification คืออะไร ต้องไม่มี
ติ๊ง
ตึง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 อะไรที่แบบว่าเป็นเสียงมาจากอิเล็กทรอนิกส์เขาบอกว่า
<laughs> การแจ้งเตือนอืม
ไม่น่าเชื่อนะไอ้สิ่งพวกนี้บางคนพอตึงเสร็จปุ๊บนะสิ่งแรกเนี่ยคือมันสามารถหยิบเข้ามาแล้วก็คือมันเป็นอะไรอ่ะแล้วบางทีนะมันตึงจากของคนอื่นด้วยไอ้เราก็หยิบของเรามาเออ
อืม อัตโนมัติ <laughs> เราก็รีบหยิบขึ้นมาดู
เราเคยประชุมอยู่ใช่ไหมครับนั่งนั่งอยู่เนี่ยของใครสั่นไม่รู้เราหยิบเข้ามาก่อนเราก็ต้องดูว่าของเราใช่ไหม
<chuckles> อ่าฮะ
คนเรามันเริ่มมันเริ่มเป็นอย่างนี้กันแล้ว
ค่ะ
เขาก็บอกว่าถ้าคุณต้องการจะ alert นะคุณควรจะ alert ช่วงที่เก้าสิบนาทีให้มันเยอะ
ค่ะ
แล้วถ้า alert มันมีหนึ่ง alert ใช่ไหมคือโฟกัสเฉพาะงานเก้าสิบนาทีนะอยู่ๆมันมี alert นึงนะตอนนี้คือมันจะเริ่มไม่ได้แล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรคือจริงๆแล้วถามว่าจำเป็นด้วยเหลือเก้าสิบนาทีที่ว่าคุณกำลังโฟกัสงานอยู่คุณจำเป็นต้องเปิดพวกนี้
อืมฮึ
เราจะเราจะฟังง่ายๆนะว่าเอาคือพอพอพอถึงเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ย เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณลองทำได้สี่ข้อนั่นหมายความว่าคือ brain wave ของคุณนะจะทำงานได้มีประสิทธิภาพ
พี่คะแต่ทีนี้บางคนเนี้ยอย่างอย่างเช่นคนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ยจะมีแบ่งชัดเจนขนาดนั้นเลยเหรอว่าโอเคยี่สิบนาทีเป็นช่วงเวลาพักของฉันนะฉันอาจจะแอบไปงีบหลับเนี้ย มันก็จะดูไม่ดีนะ
จริงๆพี่ว่าเราอาจจะไม่ได้บอกงีบหลับแต่ว่าตอนนี้คนออฟฟิศทุกคนเนี่ยคือมี Facebook
ค่ะ
มีโซเชียลแอป เขาอาจจะเอาเรื่องนี้ไปทำได้
อืมฮึ
ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิด culture มันเกิดวัฒนธรรมที่ว่าจะเล่นทีเนี่ยกังวลว่าคนจะมาแอบดูว่าเราอู้งานหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าคุณก็ทำงานให้เต็มที่แล้วคุณก็บอกว่านี่อ๋อกำลังอยู่ในช่วงยี่สิบนาทีอยู่
ค่ะ
คุณบอกเข้าไปเลยบอกเมื่อกี้เก้าสิบนาทีทำมาเต็มที่นะเนี่ย
อืม
ไม่มีไม่ไม่แน่ใจว่ามากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปเลยบอกเนี่ยอยู่ในช่วงเอาป้ายมาแปะแล้วก็ได้กำลังอยู่ในช่วงยี่สิบนาทีเออ
ค่ะ เออช่วงเวลาพัก
แล้วบอกเนี่ยช่วงเก้าสิบนาทีตั้งไว้นะอย่ามารบกวนอ่ากลายเป็นเป็นป้ายศักดิ์สิทธิ์ไปอีก
<chuckles> กลายเป็นเรื่องเครียดขึ้นมาในออฟฟิศอีกก็ว่าไป
เห็นไหม อ่า คราวนี้คือสุดท้ายเนี่ยนะจะต้องบอกอ่ะแล้วแง่คิดของช่างคืออะไร
ค่ะ
ช่างดาวเทียมนะถามหน่อยนะที่บอกว่าเอาเรื่องเรื่องล่าสุดเมื่อกี้ที่บอกว่า zero notification
อือฮึ
อยู่ๆคุณคิดดูนะคุณกำลังติดจานอยู่บนหลังคา
ค่ะ
แล้วเกิดมันมีตึงตึงมาเนี่ยคุณต้องมารับตรงที่ปีนหลังคานี่มีโอกาสตกมาอัมพาตน่ะ
ค่ะ
นั่นคือถามว่าความปลอดภัยก็ต้องมาก่อนแล้วสองช่างเนี่ยบางทีไปทำงานสังเกตไหม ที่พี่เจอบ่อยมากเป็นกรดไหลย้อนกับเป็นโรคกระเพาะ
ค่ะ
เพราะว่าอะไรทำงานแล้วก็ไม่รู้ว่าช่วงไหนต้องพัก
ใช่
ที่บอกไงคือช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่รู้สึกหิวเพราะว่ากำลังทำงานจดจดจ่ออยู่ไง
อืม ใช่ต่อเนื่องอืม
แต่พอลงมาเสร็จปุ๊บขับรถสักพักเฮ้ยทำไมแสบท้องวะ
อืม
อ้าวกลายเป็นอย่างนี้อีกแหละ แสดงว่าอะไรคือเราอะถ้าเราแพลนงานไว้ก่อนไม่มีอะไรมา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 ขัดขวางสมาธิเราเราอะก็จะสามารถทำให้ร่างกายเราเนี่ยดีขึ้นได้ด้วย
อืม
และที่สำคัญนะคนเราถ้าเกิดร่างกายดีก็ ก็ คนเราแปลก ถ้าร่างกายสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
ไม่เคยสนใจร่างกายของคนอื่นเลยที่รอบข้าง
อืม
แต่ถ้าเกิดคนไหนนะพอร่างกายไม่ดีแล้วไปทำอะไรบางอย่างสุขภาพดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนั้นนะมันเจอทุกคนนะมันจะแบบว่าเธอต้องไปทำอย่างนี้เธอต้องไปทำมันจะอินมากเลย
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
แล้วถ้าตอนนั้นเป็นยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นแสดงว่าทีมงานเราเนี่ยจะรู้สึกว่าโอ้โหเจ้านายเราเนี่ยหัวหน้าเราโอ้เป็นห่วงเราเหลือเกินเออ
เพี้ยนไปแล้ว <chuckles> ไม่ใช่
ห่วงเราเหลือเกินทำไมเป็นคนอย่างนี้เออนั่นอย่างนี้อยู่ต่อมีความสุขเห็นไหมมันจะกลายเป็นอย่างนี้ก็กลายเป็นว่าเนี่ยเราสามารถพัฒนาไม่ว่าแค่ตัวเรานะสามารถพัฒนาทีมงานได้อีก
<chuckles> ค่ะ ก็ลองไปพิจารณาแล้วกันนะคะสำหรับคุณเพื่อนช่างเองในการทำงานนะคะ อาจจะต้องเอาเคล็ดลับตรงนี้นะคะ สี่ ข้อง่ายๆค่ะ เอาไปปรับใช้นะคะ จริงๆถามว่า แปด ชั่วโมงในการทำงานเนี่ย บางคนเพียงพอไหมก็อาจจะไม่นะ แต่บางคนก็รู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อยเหลือเกิน
อืม
ต้องไปถามตัวเองค่ะว่าใน แปด ชั่วโมงเนี่ยเราแบ่งเวลาในการทำงาน เก้าสิบ ยี่สิบ เก้าสิบ ยี่สิบ หรือเปล่านะคะ หรือว่าเราอาจจะแบบโอ้โหทำงานที่มันมากกว่า เก้าสิบ แล้วเราไม่ได้ยืดหยุ่นเวลาในการพักเลย
อืม
มันก็อาจจะทำให้เราเหนื่อยอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็ไม่มีพลังที่จะไปคิดสร้างสรรค์หรือว่าผลิตชิ้นงานที่มันดีๆออกมาได้ค่ะสำหรับเคล็ดลับในการที่ณตอนนี้คือเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะปรับใช้ได้นะ
อืม
ถ้าในมุมที่เราต้องการพักผ่อนต้องการความบันเทิงเงี้ยต้องการสาระที่ไม่ได้หนักมากก็จะหยิบมาใช้ในช่วงเวลาที่เราพักเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่เราจะได้รีแลกซ์นะคะ แต่ถ้าในช่วงเวลาทำงานถ้ามันมีการเตือนมีการติ้งตั้งติ้งตั้งอะไรบ่อยๆเนี่ยก็แน่นอนแหละว่าสมาธิหรือสิ่งที่เราโฟกัสไว้เนี่ยมันก็จะหายไปหลุดไปนะคะนี่คือมุมมองดีๆค่ะ
ใช่ ใช่
เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองแล้วกันนะคะ ในการทำงาน แปด ชั่วโมงให้มีประสิทธิภาพค่ะ Satanswer วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ